นี่ไหนเล่นโซเชียลมีเดียหน่อยสิ ช่วงนี้เขาบอกว่าให้ระวังตุ๊กแกผีสิง เฮ้ย เสียงตุ๊กแกมาจากไหนเนี่ย บ้านเรามันก็ไม่น่าจะมีตุ๊กแกด้วยนะเนี่ย เฮ้ย ตุ๊กแกตัวใหญ่ซะด้วย เฮ้ยทำไมมันมาอยู่บ้านเราได้เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยร้องเพลงเป็นจังหวะตุ๊กแกแดนหน่อยสิ ตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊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 กแกตุ๊กแกตุ๊กแกเออร้องเป็นเพลงแดนก็ได้เฮ้ย แต่ทำไมตุ๊กแกตัวนี้มันร้องเป็นเพลงแดนได้ล่ะ
ก็เพราะว่าฉันคือตุ๊กแกผีสิงยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ตุ๊กแก
ฮะตุ๊กแกผีสิงโอ้โนไม่ออกจากบ้านฉันไปตุ๊กแก อ่ะเช็คข่าวดูซิวันนี้โหเพลงวอเอะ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 วอเอะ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  เสียงตุ๊กแกนี่นะมาจากไหนนะเนี่ยบ้านเราไม่เคยมีตุ๊กแกมาก่อนเฮ้ยโอ้โห ตุ๊กแกตัวใหญ่มากพูดได้เลยมั้งเนี่ยว่าแต่ร้องแต่เสียงตุ๊กแกอย่างเงี้ยร้องเพลงอื่นได้ไหมเนี่ย โอ้โห ร้องได้แต่ตับแกอย่ามาอยู่บ้านฉันเลยออกไปชิวชิวเฮ้ยเจ้าตุ๊กแกตัวนี้นี่เอาไปทิ้งดีกว่าเฮ้ย ไปออกไปอยู่ที่อื่นเฮ้ย ลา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 เฮ้ยเฮ้ย ตุ๊กแกมาอยู่บ้านเราได้ไงเนี่ยโอ้ตัวเท่านี้ถ้ามันกัดเรานะขิดแน่จับไปโยนทิ้งข้างนอกดีกว่านี่แน่เฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นดิ้นอย่ามาอยู่บ้านฉันตัวเท่านี้ไปอยู่ที่อื่นไป ไปนี่แน่ เรียบร้อยงานตุ๊กแกออกไปได้แล้วเฮ้ยเสียงตุ๊กแกจากไหนเนี่ยยังมีเสียงตุ๊กแกอีกเฮ้ย เจ้าตุ๊กแกตัวเดิมมันมาอยู่ที่โซฟาเราได้ยังไง
<laughs> อยากอยู่ที่นี่จังเลย
เฮ้ยตุ๊กแกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยกระโดดมาได้ด้วยว้าวตุ๊กแกผีสิงกัดปากโอ้ จะไงดี
<laughs> ฉันจะไม่ปล่อยจนกว่าจะให้ฉันอยู่ที่นี่ <laughs> ตุ๊กแก ตุ๊กแก <laughs>
เฮ้ย ตุ๊กแกตัวใหญ่มาอยู่บ้านเราได้ไงเนี่ยโอ้โห ตัวเท่านี้อย่างกับลูกจระเข้เลย ทำไงดีจับมันโยนทิ้งออกไปดีกว่าเฮ้ยนี่เฮ้ยจับแล้วมันดิ้นไอ้ตุ๊กแกดิ้น ดิ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันดิ้นแรงมากเลย โอ้ยโอเค ออกไปจากบ้านฉันนะเจ้าตุ๊กแกไปแล้วไม่ต้องกลับมา เฮ้ยเรียบร้อย